ท่านทั้งหลายครับ เมื่อวานนี้ได้พูดถึงบท พิจารณาบทหนึ่งก็คือบท ธาตุปฏิกูละ ปัจจเวกขณะ ก็คือการ พิจารณา ปัจจัยสี่โดยความเป็นธาตุ โดยความเป็นของปฏิกูล เพื่อไม่ให้ เกิดความยึดมั่นถือมั่น ในปัจจัยสี่ที่เราเกี่ยวข้อง นอกเหนือจากการใช้บท ธาตุปฏิกูลปัจจเวกขณะคือบทยถาปัจจยัง ที่พิจารณา ในเวลา รับปัจจัยสี่แล้ว ยังมีอีกสองบทที่ พระพุทธองค์ทรงวางแบบ ไว้สำหรับการพิจารณา ก็คือบท ตังคณิกะปัจจเวกขณะ หรือที่เรา รู้กันในนามว่าบท ปฏิสังขายโย แล้วก็บท อาตีตปัจจเวกขณะหรือบทว่าหรือบทอัจฉมยา บทตังคณิกะปัจจเวกขณะนั้นก็คือบท ที่ใช้สำหรับพิจารณาใน ขณะที่ใช้สอยหรือบริโภค ปัจจัยสี่ จะเป็นจีวร อาหารและบิณฑบาต ที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าหยูกยารักษาไข้ก็ตาม เราพิจารณาด้วย บทปฏิสังขายโยนิโส หรืออตีตปัจจเวกขณะ ก็เป็นบทที่พิจารณา หลังจาก ผ่านการบริโภคใช้สอยมาแล้ว สองบทอาจจะยังไม่ได้พิจารณาก็ มาพิจารณาบทอัจฉมยา หรือแม้จะสองบทพิจารณาแล้ว การพิจารณาซ้ำอีกทีหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ ดีงาม ในสองบทนี้ ได้เรียนท่านทั้งหลายว่ามีความหมาย คล้ายๆกัน ขึ้นหัว อาจจะแตกต่างกันแค่นั้นเอง แต่ในช่วงหลังนั้น มีข้อความเหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้รู้ คำแปลรู้ความหมาย เปรียบเทียบทั้งสองบท ในบทตังคณิกะปัจเจเวกขณะนั้น ที่เราสวดว่า ปฏิสังขายโยนิโสจีวรัง ปฏิเสวามิ ยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมะกสวาตาตปะสริงสปะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโคปินะปฏิฉาธนทัง ใจความใน บท ตังคณิกะปัจเจเวกขณะนี้ แปลความหมายก็แปลความแปลความได้ว่า ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ เราพิจารณาโดยแยบคายหรือว่าโดยปัญญาแล้ว บริโภคใช้สอย จีวร หรือว่าเครื่องนุ่งห่มนั่นเอง คือบอกว่าเราได้พิจารณา แล้ว คือใช้ปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาแล้วก็ใช้สอย เครื่องนุ่งห่ม ยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ ใช้สอยเพื่ออะไร เพียงเพื่อป้องกัน สีตัสสะปฏิฆาตายะเพื่อป้องกันความหนาว อุณหสะปฏิฆาตายะเพื่อป้องกัน ความร้อน ดังสมะกสวาตาตปะสริงสปะสัมปสานังปฏิฆาตายะ เพื่อป้องกันสัมผัสที่เกิดจาก ลมจากแดดจากสัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆ แล้วก็ ดังสมะกตวาตาตปะสลิงสปะสัมปสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะยิริโกปินะปฏิฉาทนทัง ท้ายที่สุดก็คือเพียงเพื่อ ป้องกันอวัยวะ ที่น่าละอาย ดูตามพระบาลีเราจะเห็น ใจความที่ ทรงสอนให้เราพิจารณา การใช้เครื่องนุ่งห่มนั้น เพียงเพื่อ ป้องกันความหนาวความร้อน ป้องกันสัมผัสที่มันเกิดจาก ลมแดดหรือสัตว์ต่างๆในขณะเดียวกันก็คือ ในร่างกายของเรานี้มันมีอวัยวะที่พึงสงวน เป็นอวัยวะที่น่าละอาย ไม่ควรจะแสดงไม่ควรจะให้ใครทั้งหลายได้เห็น เพราะฉะนั้นเครื่องนุ่งห่ม ก็มีวัตถุประสงค์ เพียงเพื่อ เหตุผลเท่านี้เอง เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาถึงความมุ่งหมายที่แท้จริง ของการใช้ปัจจัยสี่โดยเฉพาะในเรื่องของ เครื่องนุ่งห่มของผ้านั้น ก็คือเพื่อป้องกันความ หนาวความร้อนแล้วก็สัตว์ต่างๆแล้วก็ปกปิดอวัยวะ ที่พึงสงวน แม้ในบท อตีตะแม้ในบทอตีตะปัจจเวกขณะ ก็มีใจความ ใจความอย่างเดียวกันแต่เป็นการสรุป เป็นการแจ้งว่า อัจฉมยาปัจเจเวกิตวา ยังจีวรังปริพุตตัง ข้าพเจ้าไม่ได้พิจารณาในวันนี้ ข้าพเจ้าไม่ได้พิจารณาแล้วบริโภคใช้สอย จีวรใด ตังยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ จีวรนั้น ก็เพียงเพื่อ ป้องกัน ความหนาวอุณหสะปฏิฆาตายะเพื่อป้องกันความร้อน ดังสมกสวาตาตปะสิริงสปะสัมปสานัง ปฏิฆาตายะ เพื่อป้องกันสัมผัสที่เกิดจาก ลมจากแดดจากสัตว์ ต่างๆยาวะเทวะหิริโคปินะปฏิชานัตถังโดยที่แท้ก็เพียงเพื่อ ปกปิด อวัยวะที่ น่าละอาย อันนี้ยกมาให้ท่านทั้งหลายได้ ได้เข้าใจความหมายเปรียบเทียบกันเหมือนกัน แต่ว่าบทอัจฉมยานี้ แสดงว่าเราไม่ได้พิจารณาทั้งเวลารับ ทั้งเวลาบริโภคใช้สอย แต่พิจารณาหลังจากผ่านการ ทั้งสองมาแล้ว แต่จุดมุ่งหมาย คือพิจารณาถึงคุณค่าแท้ของ ปัจจัยสี่ เช่นเช่นเดียวกัน จะไม่ได้ไม่ยึดติดว่าเออ เราไม่ได้ใช้สอยเพียงเพื่อเพื่ออะไรเพื่อความสวยเพื่อความงาม เพื่อประดับบารมี เพื่อแสดงฐานะทางสังคม ไอ้นั่นเป็นคุณค่าเทียม แต่คุณค่าแท้จริงของเครื่องนุ่งห่มของเสื้อผ้าก็คือเพื่อป้องกันความหนาวความร้อน เพื่อปกปิดอวัยวะที่พึงสงวนเพียงแค่นั้นเอง นี่ทรงสอนให้เราพิจารณา ปัจจัยสี่ประการแรก ประการที่สอง ในบทตังคณิกาปัจเจเวคขณะ ซึ่ง เป็นบทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราว ที่เราต้องการจะนำมาพูด ในช่วงนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การกิน ในบท เกี่ยวกับการกินนั้น ทรงสอนให้พิจารณาว่า ปฏิสังขาโยนิโส ปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เราได้พิจารณาโดยแยบคายแล้ว ฉันบิณฑบาต เนวทวายะ ไม่ใช่เพื่อเล่น นมัเนวทวายะนมันนายะ ไม่ใช่เพื่อความ ไม่ใช่เพื่อความมัวเมา นมันนายะไม่ใช่เพื่อ การประดับตกแต่ง นาวิภูสนายะไม่ใช่เพื่อ ตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสกายสติติยา ยาปนายะ โดยที่แท้ก็คือเพียงเพื่อ ให้ร่างกายนี้ดำรงอยู่ได้ วิหิงสุปรติยาพมจริยานุขหายะ นะ เพื่อให้ชีวิตอินทรีย์นี้เป็นไปเพื่อบำบัดความหิว แล้วก็ ท้ายที่สุดก็คือเพื่อ อนุเคราะห์พรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังขามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ นะ โดยอุบายวิธีนี้เราก็สามารถจะกำจัดเวทนาเก่าเสียได้ แล้วก็ไม่ให้เวทนาใหม่ เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะผา สุวิหาโรจาติ ความดำรงอยู่แห่งชีวิต ความไม่มีโทษ และการอยู่โดยผาสุกจักมีแก่เรา อันนี้จับใจความก็คือว่า เราฉันอาหารบิณฑบาตเนี่ยเราพิจารณาแล้วฉันด้วยปัญญาแล้วฉันอาหารบิณฑบาต ไม่ใช่เพื่อการเล่น ไม่ใช่เพื่อความมัวเมา นะ อันนี้คือมองที่คุณค่าแท้ๆของอาหาร อาหารมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร นี่คือจุดมุ่งหมายที่ทรงแสดงไว้ ไม่ใช่เมื่อเพื่อเล่นไม่ใช่เพื่อมัวเมาไม่ใช่เพื่อประดับตกตับตกแต่ง นะ ไม่ใช่แฟชั่นพูดง่ายๆไม่ใช่ฉันตามแฟชั่นไม่ใช่ฉันตาม กระแสนิยม ใครไม่กินเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ตก ไม่ทันสมัยอะไรทำนองนี้ แต่พระพุทธเจ้าสอนให้มองพิจารณาถึงคุณค่าแท้ของมันจริงๆก็คือว่า เมื่อการ อาหารนี้จะไปช่วย เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตของเรา อาหารนี้จะทำให้เรานั้นสามารถ มีกำลังวังชาที่จะประพฤติพรหมจรรย์ได้ อาหารนี้จะทำให้ เราสามารถกำจัดเวทนาเก่า นะ แล้วก็ คือบำบัดความหิว แล้วก็ไม่ให้เวทนาใหม่มันเกิดขึ้นมาได้ ความอยู่สำราญ ความไม่มีโทษความอยู่โดยผาสุกก็จะมีแก่เรา เพราะฉะนั้นเวลาเรากินเราฉันเราบริโภค อาหารการกินต่างๆให้พิจารณาถึงคุณค่าที่แท้จริง แม้ในบทอัจฉมยาใจความก็ลักษณะเดียวกัน อัจฉมยาปัจเวกิตวา โยปิณปาโตปริพุตโต ในวันนี้เราไม่ได้พิจารณาและบริโภค แล้วฉัน บิณฑบาตใด โสเนวทวายะนมันนายะ นวิภูสนายะ การฉันบิณฑบาตนั้น ไม่ใช่เพื่อ เล่นไม่ใช่เพื่อมัวเมา ไม่ใช่เพื่อประดับตกแต่ง เพียงเพื่อแต่เพียงเพื่อกะให้กายนี้ดำรงอยู่ได้ ยาวะเทวะอิมัสสกายสติติยา ยาปนายะ วิหิงสุปรติยาปัมมจริยาทุกขายะ เนี่ยเพื่อให้กายนี้ดำรงอยู่ได้เพื่อให้ชีวิตินทรีย์เป็นไป เพื่อบำบัดความหิวแล้วก็เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังขามิ โดยอุบายนี้เราจะกำจัดเวทนาเก่าเสียได้ณวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ และจะไม่ให้เวทนาใหม่ เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะผาสุวิหารโรจาติ ความดำรงอยู่แห่งชีวิต ความไม่มีโทษและความอยู่ผาสุกจะมีแก่เรา นี่คือความหมาย นะครับในเรื่องของการ พิจารณาเรื่องอาหารบิณฑบาตหรือของกิน ทั้งบท ปฏิสังขายโยทั้งบท อัจฉมยา ทีนี้ประการที่สาม ก็คือ เสนาสนะ บทเสนาสนะนั้น ก็ทำนองเดียวกัน ปฏิสังขายโยนิโส เสนาสนังปฏิเสวามิ เราพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงบริโภคใช้สอย เสนาสนะ ยาวะเทวะ สีตัสสะปฏิฆาตายะ เพียงเพื่อป้องกันความหนาว อุณหสะปฏิฆาตยะเพื่อป้องกันความร้อน ยาวะเทวะอุตุปริอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานา รามัตถัง ก็คือเพื่อป้องกัน อันตรายที่เกิดจาก ฤดูตามธรรมชาติ แล้วก็เพื่อ ให้เรามีความรื่นรม ในเสนาสนะ ที่เงียบสงบ นี่คือการ พิจารณาถึง คุณค่าแท้ของการใช้สอย เสนาสนะที่อยู่ที่อาศัย ไม่จำเป็นต้องหรูไม่จำเป็นต้องสวยงาม แต่สามารถป้องกันความหนาวความร้อน ป้องกันอันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ในบทอัจฉมยาในบทอัจฉมยาก็เฉกเช่นเดียวกัน อัจฉมยาปัจเวกิตวายังเสนาสนัง ปริพุตัง วันนี้เราไม่ได้พิจารณาแล้วบริโภคใช้สอยเสนาสนะใด เสนาสนะนั้นเนี่ย ตังยาวะเทวะสีตสะปฏิฆาตายะอุณหสะปฏิฆาตายะ ดังสมกสวาตาตปะสิริงสปะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานา รามัตถัง นะเพื่อป้องกัน ความหนาวความร้อนเพื่อป้องกันสัมผัสที่เกิดจาก ลมแดด แล้วก็สัตว์ ร้ายต่างๆและท้ายที่สุดก็คือเพียงเพื่อ ป้องกันอันตรายจาก ฤดูกาลต่างๆแค่นั้น นี่บทเสนาสนะ ให้เราท่านทั้งหลายรู้ความหมาย แล้วก็บทปัจจัยประการสุดท้าย ก็คือ เภสัช ในเภสัชนั้นทรงสอนให้พิจารณาว่าในบทตังกนิกะปัจเจเวคขณะ ปฏิสังขายโยนิโส คิลานปัจจยะเภสัชชะ ปริขารังปฏิเสวามิ เราพิจารณาด้วย โดยแยบคายและพิจารณาด้วยปัญญาแล้ว บริโภคใช้สอย เภสัช ก็คือยา แล้วก็จุดมุ่งหมายของยานั้น เพื่ออะไร อะไรต่อไปยังไง ปฏิสังขายโยนิโสคิราณปัจจยะเภสัชชะปริคารังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะอุตุปริยะ ยายาวะเทวะ อะไรนะ ว่าไงต่อไป เออ คือป้องกัน ในบทของ เอ่อปัจไอไอปัจเภสัชเนี่ย ท่านบอกว่าเพียงเพื่อป้องกัน เวทนา ที่เกิดจากความเจ็บไข้ได้ป่วย ต่างๆ ในชีวิตของคนเราเนี่ยสังขารร่างกาย มันมีความเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นประจำ ไม่มีใครสามารถที่จะหนีจากความเจ็บไข้ ได้ป่วยได้ เพราะฉะนั้นหยูกยารักษาไข้ ก็ทรงสอนให้พิจารณา ว่าเราบริโภคใช้สอยนั้นเพื่อป้องกัน เพื่อบำบัดเวทนาต่างๆที่เกิดจาก ความเจ็บไข้ ได้ป่วย ในบท อตีตปัจเจเวคขณะก็มีความหมาย เฉกเช่นเดียวกัน นะครับ นี่ ชี้ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นถึงความมุ่งหมายของ การพิจารณาปัจจัยสี่ ทั้งบท ตังคณิกะปัจเจเวคขณะ ทั้งบท อตีตปัจเจเวคขณะโดยเฉพาะสองบทนี้ก็คือ การพิจารณาในเวลาลับ กับการพิจารณา ในเวลา หลังจาก บริโภคใช้สอยไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ จะพูดโดยตรงก็คือเรื่องของ อาหารการกิน เพราะในเรื่องนี้กำลังพูดถึงเรื่อง ภัยจากจระเข้ ก็คือภัยอันตรายที่เกิดจาก พฤติกรรมการกินของคนเรา อันตรายที่จะอันตรายจากการกินจะไม่เกิดขึ้นกับเราเพราะ มีโภชเนมตัญญุตา คือรู้จักประมาณ รู้จักประมาณ ไม่มากจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไป คำว่าพอประมาณเนี่ย แค่ไหนคือพอประมาณ แค่ไหนคือเกินประมาณ แค่ไหนคือต่ำกว่าประมาณ คำว่าพอประมาณของแต่ละคนนั้น ไม่เหมือนกัน คนเด็ก ประมาณของเด็กก็อาจจะเท่านั้นเท่านี้ ประมาณของผู้ใหญ่ก็อาจจะเท่านั้นเท่านี้ หรือประมาณของคนสูงอายุ ก็อาจจะเท่านั้นเท่านี้ จะเอาจำนวนเท่ากัน มาบอกว่า เรารู้จักประมาณในการบริโภค เท่านั้นเท่านี้ก็ไม่ได้ เช่นเดียวกับ เราพูดว่าทางสายกลาง ทางสายกลางของอะไร เออ บางทีก็ความหาความ หาความสายกลางไม่ถูก ก็เช่นเดียวกับการ รู้จักประมาณในการ บริโภคใช้สอย ถ้าเรารู้จักประมาณแล้ว อาหาร ก็เป็นคุณเป็นประโยชน์ กับตัวเรา อาหารก็เข้าไป เสริมร่างกาย ให้สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ อาหารเข้าไปช่วย ป้องกันเวทนาใหม่ กำจัดเวทนาเก่า เนี่ยไม่เกิดความหิวโหยแล้วก็สามารถที่จะ มีกำลังวังชา ทำหน้าที่ของเราได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนั้นเรื่องอาหารการกิน ถ้าเราไม่พิจารณา ไม่เลือก อาหารก็จะ สิ่งที่จะเข้ามาสู่ร่างกายของเราก็อาจจะเป็นอาหารขยะ ซึ่งปัจจุบันนั้น อาหารนั้นสามารถที่จะหาได้ สามารถที่จะ รับประทานได้ทุกที่ทุกแห่ง แต่คุณภาพของอาหาร คุณค่าของอาหารนั้น ต้องอยู่ที่เราพินิจพิจารณา การที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนให้เราพิจารณา คุณค่าของอาหารนั้นเพื่อเราจะไม่ได้ตกเป็นทาสของ ตัณหา เพราะตัณหาความอยากเนี่ย มันทำให้เราติดในรสของอาหาร อาหารมีรสอร่อย อาหารมีรสชาติดี เมื่ออาหารอร่อยมีรสชาติดีก็ ฉันหรือบริโภค ไม่รู้จักประมาณ เมื่อไรก็ตามถ้าไม่รู้จักประมาณในการบริโภคในการฉันอาหาร ติดอกติดใจในรสชาติของอาหาร ทำให้ทิ้งไม่ลง ทำให้วางไม่ลง เกิดโรคภัย ไข้เจ็บได้ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในความเป็นพระ เคยฉันอาหาร เคยทานอาหารได้ตลอดเวลา ไม่มีกฎ ไม่มีระเบียบคอยห้ามคอยปราม เพราะฉะนั้นเมื่อไปอยู่ในภาวะอย่างนี้ ได้ฉันได้ฉันอาหาร ในเวลาที่จำกัด มีการห้าม มีการควบคุมอย่างนู้นอย่างนี้บ้าง บางครั้งความ กฎระเบียบเหล่านี้ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเกิดความอึดอัดเกิดความลำบากใจได้ เพราะฉะนั้น ต้องพิจารณา ถ้าเราพิจารณาแล้วเห็นมองเห็นคุณค่าแท้ของอาหาร หรือแม้ในปัจจัยสี่เนี่ย แม้เราเป็นฆราวาสอยู่เป็นฆราวาส อาหารการกินต่างๆก็ ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่จะมาทำให้เราเกิดความเดือดร้อน ทั้งโรคภัยไข้เจ็บ หรืออะไรต่อมีอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นจระเข้นี่สำคัญ เราหนีจระเข้ไม่ได้ แต่อย่าให้จระเข้คืออาหารการกินนั้นเป็น มีบทบาทควบคุมชีวิตของเรา ฉัน ได้แต่ต้องพิจารณา พิจารณาถึงคุณค่าแท้ของ อาหารต่างๆ อาหารต่างๆก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์ ความปรารถนาอาหารต่างๆที่เกิดที่เกินพอดีเกินประมาณก็จะไม่ เป็นโทษ เป็นภัยกับเรา นะครับ อันนี้พูดมายืดยาวนี่ก็เพื่อ แสดงถึงภัยประการที่สองก็คือกุมภีลภัย ภัยที่เกิดจาก จระเข้ ก็คือเรื่อง อาหารการกิน ซึ่ง คงจะเป็นคุณเป็นประโยชน์กับท่านทั้งหลาย ไม่ใช่เฉพาะความเป็นพระในความเป็นฆราวาสก็เช่น เช่นเดียวกันนะครับ เอาวันนี้ขอถวายเพียงแค่นี้